สาวๆน่าจะชอบกัน ยำ ต่างๆครับยำทะเลยำหมูยอ ยำกั้งปูม้ากุ้งสดนะครับผม น้ำลายไหลเลยถึงแล้วตลาดนัดวังมุขแลนด์วันนี้ลุงจะพาไปเดินเล่นหาของกินนะครับ ตลาดนัดวังมุขแลนด์นะครับเปิดนะฮะวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเลยนะครับ ไปเดินเล่นหาของกินกัน ข้ามฝั่งมาครับเราจะเจอร้านแรกเลย ร้านขนม ไข่นกกระทาทอดนะครับ แล้วก็มันปิ้ง นะครับ แล้วเป็นร้าน น้ำส้ม ร้าน ห้อยจ้อ
เอาไหนดีคะ
มาถึงแล้วก็ ดูมุมนะครับ กดแอลกอฮอล์ เข้ามาข้างในเราก็จะเจอ เกี๊ยวบางทรายนะครับผมแล้วของกินเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินฝั่งซ้ายก่อนนะครับผม อันนี้เป็นร้านยำ ไข่แดงแล้วก็หมูยอนะครับ แล้วก็มี น้ำมะพร้าวปั่นด้วย อันนี้กำลังเป็นกระแสครับน้ำมะพร้าว เดินไปเรื่อย แล้วก็จะเจอขนมจีบ แล้วก็ น้ำสมุนไพร ขนมไทยไข่เต่าทอด แล้วก็มีกระเพาะปลา แล้วก็มีน้ำพริก ข้าวน้ำพริกปลาทูนะครับ นี่เป็นพวกเมี่ยง
ยังจำได้อยู่เลย
ขนมปังเบเกอรี่นะครับ ก็มีข้าวราดแกง น่าทานทั้งเลยครับ แล้วก็เป็น โซนอาหารอีสานนะครับผม ลาบหมูน้ำพริกก็มีนะ แล้วก็เป็นพวกหมูทอด หมูทอดหม้อนะครับ นี่เลยขนมจีบหม้อเริ่ม8 ลูก 20ก็เป็นนะครับสาวๆน่าจะชอบกัน ยำ ต่างๆครับยำทะเลยำหมูยอ ยำกั้งปูม้ากุ้งสดนะครับผม น้ำลายไหลเลยแล้วก็มีเป็น ซูชินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรับคนละครึ่งแล้วเราชนะนะครับ ปลาแซลมอน ก็มีสาหร่ายพวงองุ่น น้ำผลไม้ปั่นนะครับผม ไก่ทอดบอนชอนซอสเกาหลีซอสพริกหม่าล่า มีเป็น แมลงทอด ปลานังก้าก็มี ทอดใหม่ๆเลย แล้วก็มีเป็น ขนมจีน มีผัก ในร้านนี้เป็นร้านสลัดโลนะครับผม คอนสลัด ผัดทูน่าก็มีนะสลัดผลไม้ก็มี อันนี้เป็นกุ้ยช่ายทอด ทอดร้อนๆกันเลย นี้เรา ไป อีกล็อกนะครับผม นี่เราอยู่ร้านฝั่งซ้ายอยู่นะครับผม นี่เป็นร้าน ข้าวแกงข้าวราดแกงนะครับ บริแบบเพียบเลย โอ้ยอยากกินปลาสลิดมาก คนเยอะเลย มีที่นั่งกินด้วยนะครับ ที่ตลาดก็จะมีแบบ gift shop นะครับผมเคสมือถือ ของผู้หญิงนะครับ ของประดับของผู้หญิง อันนี้ของกินเล่น เสื้อผ้านะครับผม ถัดมานะครับ เป็นร้านไส้กรอกนึ่ง เคตาก้า น่าทานมาก มีน้ำจิ้มต่างๆให้เลือกนะก็เป็นร้านปลาหมึกย่าง ไข่ย่าง ดูดิ
ย่างไข่หมึกย่างไหมคะร้อนๆเลยจ้า
น้ำจิ้ม น่าจะแซ่บมาก ร้านฝั่งซ้ายและท้ายนะครับ จะเป็น ร้านเคบับนะครับผม ทำสดๆใหม่ๆเลย ครับ แล้วเดี๋ยวเราวนกลับไปดูร้านฝั่งขวานะครับของซอยแรกกันนะครับ เริ่มร้านแรกกันเลย ร้านข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมูนน่าทานมาก ขนมเบื้อง เคฟเจนนะครับ อันนี้เป็นร้าน ยำขนมจีนนั่นเอง น้ำส้มคั้นนะครับผม รับคนละครึ่งเราชนะด้วยนะ นี่เป็นร้าน ขนมจีนน้ำยาปูม้าบ้านบึง หมูปิ้ง อันนี้หลายคนน่าจะชอบ เป็นร้านปลาหมึก ย่างนะครับ ไม้ละ10 บาท หนวดยักษ์20 บาท ย่างแล้วร้อนกันเลย อันนี้ เด็กๆน่าจะชอบกัน ขนมปังปิ้งเนยนมน้ำตาล เป็นร้าน ไข่หมึกนะครับผมแล้วข้าวจี่ย่าง ใครหิวข้าวนี่มีข้าวนึ่ง นี่เป็นร้านหมู ทอด น้ำพริกหมูผัดรสจัด นี่ครับ ลองชิมมาได้พี่ก็ทอดให้ร้อนเลย ครับผม ถัดจากนั้นก็จะมีร้านผลไม้นะแตงโมน่ากินมาก นี่ฝรั่งโคบวยก็มี ยำปลาดุกฟู นี้เป็น แนวเส้นนะครับผมผัดซีอิ๊วมาม่าผัดผัดไทย อันนี้เป็นร้าน เคฟเย็นนะครับผม เป็นร้านของทอดนะครับเกี๊ยวทอดโอ้ น้ำลายไหลเลย นี่ดูคุณป้าก็ทอดใหม่ๆ กระทะใหญ่เลย ก็จะมีพวกเป็นสปาเกตตี้นะครับผม พาสต้า นี่ก็ทำตรงนี้เลย อันนี้ท้องร้องแล้ว หอยนางรมก็มีนะตรงนี้ ลูกชุบ อันนี้เป็นชาบูเสียบไม้ อันนี้ก็ไม้10 บาทแหละครับผม ครับไม้10 บาทฟรี1ไม้ เต้าหวยฟุตสลัด นี่มีข้าวไก่ย่างมีข้าวขาหมู ครับทำใหม่ๆตรงนี้เลย หอมมากครับข้าวขาหมู นี่เป็นขนมถังแตกนะครับผมอันนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับ10 บาทเองนะพี่ก็ทำสดๆใหม่แล้วร้อนตรงนี้เลย แล้วก็มาเป็น แกงเห็ด อันนี้ มีไข่มดแดงด้วย ทำแล้วร้อนกันเลย เป็นข้าวไข่เจียวแล้วก็ปลาทอดกุ้งทอด10 บาท แล้วก็นี้เป็น ส้มตำยำปลาร้า นี่มีปูมีกั้งมีหอยนะครับผม วัตถุดิบเพียบเลย มาเป็นเฟรนช์ฟราย <laughs> แล้วคุณป้าขายเป็นพวกโดนัท แล้วก็นี่เป็นขนมถ้วย แคะสดๆใหม่ๆเลย กล่อง20 บาท กล่อง50มาโดนก็ได้นะครับ เป็นหมูปิ้ง ไก่ปิ้งนะครับผมนี่ตับย่าง สดๆเลย เอามาเป็นร้านหม่าล่า ใครสายเผ็ดชาครับผม มาโดนก็ได้ย่างสดใหม่และร้อน100 บาทฟรี1ไม้ นะก็เป็นเพื่อของกินเล่น ครับถัดมาเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งนะครับผม ย่างร้อนๆเลย ขนมรังผึ้งก็มีนะพี่กำลังทำ ถัดมานะครับ เป็นร้านลูกชิ้นเจ๊หมวยเจ้าเก่ารสเด็ดวังมุขนะครับ นี่ มีลูกชิ้นเพียบเลย อันนี้ป้าเขาย่างเตาถ่านร้อนๆเลย ดูดิ หอมมาก น้ำจิ้มป้าทำเองด้วยไหมครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีน้ำจิ้มลูกชิ้นก็มี มาอุดหนุนป้าก็ได้นะครับ ป้าเจ๊หมวย แต่ร้านเสื้อผ้าก็จะมีสลัดโลนะครับแล้วก็น้ำส้ม20 บาท แล้วก็จะมีนี้ของโปรดสาวๆนะครับ เป็นขนมเค้กนะครับผม นี่ชิ้นละเท่าไหร่ครับพี่
35 ถึง 65แล้วแต่แบบเค้กครับ
อ๋อครับผม35 65แล้วแต่แบบเค้กนะ อันนี้ครับไปอุดหนุนพี่ก็ได้นะครับผม เลิฟเค้กใหม่สดจากใจ เป็นของกินเล่นนะครับผม ข้าวแตน ถัดมาร้านต้มหู มีร้านตุ๊กตา คราวนี้ก็จะหมด2 ซอยนะครับผม ถัดจากร้าน เคบับนะครับ ก็จะเป็นร้าน เก็บญี่ปุ่นนะฮะ หอมมาก แล้วเดินเข้าไปข้างในนะครับเก็บตกร้านที่เหลือ พอเข้ามาในซอยนะครับ เป็นซอยตรงข้ามกับทางเข้านะครับผมข้างในนะครับ ก็จะมีร้านตามสั่งนะครับผม ฝั่งซ้าย ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม โอ้นะครับ ต้มยำฝั่งขวานะครับผม เดินออกมาก็จะเจอ ร้านน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพนะฮะมีปลานังโกน้ำเต้าหู้ปังปิ้งสังขยานะฮะ ถัดมาก็จะเป็นร้าน น้ำผลไม้สกัดเย็น วังฟุตแลนด์นะครับ อุดหนุนก็ได้นะครับผม ร้านสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็นร้าน ก๋วยจั๊บยวนเส้นสดเตี๋ยวโบราณข้าวต้ม นะฮะเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับอันนี้มีสั่งแก๊ปด้วยมากินก็ได้มาสั่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับผม ของกินนะครับ ขนมนะครับผม ของตลาดวังมุขแลนด์นะครับผมก็มาเที่ยวได้นะครับ มีวันจันทร์อังคารและพฤหัสนะครับ 4 โมง 4 ทุ่มครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วพบคลิปหน้า นะครับบ๊ายบาย